ช่ไหม
อันนี้เขาไปมาแล้วไปเจอน้องหมูเด้งหลับ
ใช่หลับฉ่ำเลย
เออยังไงโบยังไง
นี่เราเข้ากันแบบนี้เหรอเข้า
เขาแบบนี้เลยพอ
ใช่ใช่
เข้าแบบดิจิตอล
หมูเด้ง โยงจากหมู
ออกอ่ะ
โยงกับหมูเด้ง
เด้ง แล้วตกลงได้เห็นเขาดีดบ้างไหม
ชอบอ่ะ
ไม่เลยค่ะวันนั้นพี่เลี้ยงเขาไม่อยู่เขาก็จะนิ่งๆเพราะไม่มีใครแบบไปสะกิด
อ๋อก็นิ่ง
มีใคร
คอย
ต่อม
แกล้ง
alert ให้เขา alert ใช่ไหมเอ่ออ่ะขอต้อนรับด้วยสามนักแสดงจากละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอสวัสดีคร
ต่อมเด้งเขาใช
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ับ
สวัสดีครับ
โบไม่เป็นไรเนี่ยเห็นเด้งแถวนี้ก็ได้เนี่ยหมูเด้ง
ไหนเด้งให้ดูหน่อยดี
เด้งดีเด้งดี
เธอเด้งสิ
เดะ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 
เอ้
ทำไม
ย
อะเดะเดะเดะ
เด้งก้นน่ะ
เอาไม่ได้อย่างงี้เหรอเขาได้ไงไงอ่ะต้องเด้ง
ไอถึงก็ช็อกเลยไอยืนแบบอ่า
อ๋อหมูเด้ง
ต้องเด้งยังไง
อ่า
ตรงนี้เหรอ
หมูเด้ง
เ
อ๋ออย่างนี้เป็นหมูเด้งโอเค
อ่านะฮะ
อุ้ยมีด้วยอ่ะเต้ยเขาอยากได้เขาทำให้
อะไร
โอ้ยเขาทำให้
เหรอ
อ๋อเห็นในรายการของอะไรนะ
เขาทำให้
อ้ยก็ทำให้ด้วยอ่ะ
ที่อเมริการายการอะไรนะเห็นอยู่เมื่อวาน
ตัวเงาเลย
ตัวเงาเลย
เป็นไวรัลอยู่นะฮะ
ตัวเงาวับเลย
ถ้าจับแล้วมันจะลื่นไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่
มีคนเอามาเล่นกันเยอะเลยอ่ะ
ใช่
อืมอืม
นี่นี่นี่รายการ
แต่เขาทำถึงนะเขาทำถึงนะ
เออเขาทำดี
แต่
Weekend
เนาะ
ว่าเออแต่ว่าชุด
Update เออ
costume เขาแบบโหดอ่ะ
โหดมากนะ
ใช่
ไม่ดูใช่ไหมแล้วแบบมีเล่นแบบฉีดนงฉีดน้ำใส่ด้วยเนาะ
เหมือนเลยเหมือน
อันนี้เป็นชุด costume เหรอไม่เห็นอันนี้เป็นชุด
หันไปเล่นได้ อะไร
costume ค่ะ costume ของ
costume เหรอ
เราไปไหนมา
ตะวัน
costume
เนี่ยไม่เห็นหมดเลยเนี่ย
รายการ Weekend Weekend Update นะฮะ
แฟนเราไปทำอะไรมา
ไปไหนมาเนี่ย
เออ
ไปอยู่ไหนม
ไม่รู้ไปไหนเห
Baby Hippo หมู
า
รอ
เขาไวรัลกันทั้งประเทศ
เด้ง on Fame
จริงเหรอ
พี่พิยุทธ
เออว่ะ
อันนี้เขาก็เล่นกันเนาะ
อ่ะ
โอ้ย
มากลับมาโลกหมุนรอบเธอ
เป็นไรแปะ
บูมาเข้าละครเข้าละคร
ภูมิกับบอกเข้าละครแล้ว
เข้าละครเข้าละคร
พี่อาบอกเข้าละครเข้าละครอ่ะ
มีผู้กำกับเวทีอยู่
รู้กับเวทีอยู่
ครับผมเขาบอกว่าเขาละคร
โลกหมุนรอบเธอกระแสนี้แบบมาเต็มมากและอีกสองตอนจะจบแล้วด้วย
ครับผม ใช่ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
ใช
ก็จะเดิ่นทางมาถึงแบบอ่าจบบริบูรณ์แล้วเอาซะ
เรื่องราวมันเข้มข้นมากเลยเนาะ
คือ
มันหลายเรื่องหลายโอ้โห
คือแบบเรารู้สึกว่าถ้าสมมติชีวิตเราเป็นมันนะเป็นตะวันแล้วเป็นชินแบบเหนื่อยจัง
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ใช่คือ
อืม
เรียกว่าโหมันมีเยอะหมายถึงว่าคือการเดินทางมันไกลมากอะไรเงี้
อืมอืมอืม
อ่า
ยแล้วก็คือด้วยด้วยความที่พอเราพยายามจะออธิบายหรือว่า represent ว่ามันเป็นเป็นมนุษย์อ่ะ
อืม
เออ
มันก็เกิดความผิดพลาดตลอดเวลาพอมันพอมันตัดสินใจที่มันผิดพลาดเนี่ยมันก็เลยเดินทางไปสู่ไปสู่เส้นเรื่องที่แบบเราคาดไม่ถึงตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เออจริงมันก็คือชีวิตคนคนหนึ่งนี่แหละแบบการตัดสินใจมันก็ทำให้เราบางทีก็ผิดพลาดได้
ใช่
ใช่
ใครจะไปรู้อนาคตใช่ไหม
ใช่
คนที่เดินทางผิดพลาดมากสุดฮะ
<laughs> หันหลังเลยเลี้ยวเลย
ผนังเหรอผนัง
ฮะ
เลี้ยวหลังเลย
ใครเหรอ
มันก็
อุ้ยตะวันคือบทตะวันก็ถือว่าหนักเจอหลากหลายเรื่องราวคือหนักหมดเลย
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่คนเราจะต้องเจอปัญหาในทุกช่วงชีวิตค่ะ มันแค่ถูกย่อส่วนลงมาในให้อยู่ในช่วงหนึ่งเดือนเนาะ
อืม
อืม
ละครของเราหนึ่งเดือนปะ
หนึ่งเดือนครึ่งครับ
หนึ่งเดือนครึ่งประมาณนั้น ซึ่งถ้าแบบพูดถึงในชีวิตจริงอ่ะมันหลายเรื่องราวมากตั้งแต่แบบเด็กจนถึงแบบ
ใช่ตั้งแต่เด็กจนโต
แก่เลยอะไรเงี้ยก็
มันโตมาด้วยกันกับคนดูอ่ะเออ
ใช่ แต่เราถูกย่อส่วนลงมาให้เหลือภายในหนึ่งเดือนครึ่งมันเลยค่อนข้างแบบ แน่นไปหมดเลยเรื่องราว
โอ้ ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วของชินล่ะฮะจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ชินจริงๆก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะ
ใช่
ผ่านหนัก
มาเยอะมากฮะ
เยอะหนักกว่าเพื่อนเลยนะ
แต่ว่าจริงๆเดี๋ยว
คุณคุณก็จากแบบเปิดมาดูแบบ bad bad คุณก็มาทรงดีเฉย
อืม
เอ
เลย
เออ
ตอนนี้ดี
อ
ผมนี่งงเลย
อบอุ่นเฉยเลยนะตอนนี้
ผม
เออ
อบอุ่นมากเลยนะ
คือผมผมผมร้ายไปหมดแล้วไงร้ายจนเบื่อแล้วไง
อ่าอ่า
อ่
ร้ายมาตอน
โอ้
าไลฟ์จนเบื่อเออ
เด็กไง เออผมก็เลยแบบโตขึ้นผมก็เลยอ่ะเปลี่ยนบ้างละกันอะไรอย่าง
เกิน
อ่
งี้
พูดได้ดี
เกิน
แต่ว่าแต่
า
เกิน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือคืนนี้เดี๋ยวชินต้องเจอแบบเหตุการณ์ใหญ่อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะที่
จริงเหรอ
ที่ที่ทุกคนนึกว่ามันเออมันคงจะจบแล้วมันคงจะแบบประมาณประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้
จริง
เขากำลังมาแบบว่ากำลังดีเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกแน่นอนนะคืนนี้ต้องให้ทุกคนได้รอติดตาม
อย่าง อย่างซีนที่ อี พี ที่แล้วก็ดูพระเอกมาก
อ่าก็ก็ซีนเนี้ยแหละที่แบบพอพอทุกคนไปสัมภาษณ์แบบถามว่าแบบชอบซีนไหนที่สุดอะไรเงี้ยก็ซีนเนี้ยแหละฮะ
เออ
อ๋อชอบซีนนี้
ชอบซีนนี้
ใช่
เพราะ
เพราะเพราะ
ซีนนี้
เพราะ
อะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ผมก็นึกว่าเป็นอีกซีนหนึ่งซีนที่บ้าน
ซีนที่บ้านซีนไหน
ซีนที่บ้านที่ริมน้ำอ่ะที่บ้าน
อ๋อ
ผมว่าคิดว่าคุณชอบซีนนั้น
ที่ตีกันอ่ะเหรอ
ใช่
อืม
ไม่ซีนนี้ผมชอบซีน
ซีนนี้
เพราะ
นี้
เออนี่ก็คิดว่าซีนนู้นหมดแหละ
ซีนนี้ซีนนี้มันยังไงมันแบบมัน
ตอนแรกคิดว่าซีนนู้น
ใช่
มันยังไงยังไง
เนี่ยสองคนนะคิดว่าซีนนู้น
ยังนึก ยังนึกไม่ออกอะรู้ป่ะตอนเนี้ย
ใช่
อ่ะ
ซีนไหนวะ
ไอซีนซีนซีนที่บ้านเก่าซีนที่บ้านเก่าซีนที่บ้านเก่าที่แบบว่า
ที่มีทั้งพี่เกสด้วย ปะ
ฮะ
เอา
เอาแล้ว
คนละ
มันมีแค่สาม
คนละซีนหมดเลยคนละซีนหมดเลย
ทีมเดียวกันไหมทีมเดียวกันไหมเอาแล้วสาม
โอเคไม่เป็นไร
อ๋อคือ
คน
ช่างมันช่างมันช่างมัน
คือคิดว่าอ่าไอ้อะชอบซีนพวกนั้นแต่ไม่ใช่แต่ไอซ์เขาชอบ
ซีนนั้น
เอาซีนนี้
ซีนนี้ซีนที่มีการเหมือน
ซีนนี้
เพราะว่า
เคลียร์ใจ
ใช
เวลาสัม่ภาษณ์อะพี่ไอ้เขาจะพูดว่ามันมีซีนที่แบบเข้ากันสามคนแล้วทะเลาะกันแล้วเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วก็มีซีนนั้นด้วยที่เคลียร์ใจกันแล้วมีสามคน
อ๋อ
เอออ่ะคิดคิดคิด
ไม่ออกยังยังยัง
ไอคิดไม่
คิดไม่
ยัง
ออก
ออก
ยังคิดไม่ออกอยู่เลยตอนเนี้ย
อันนี้เล่นด้วยกันจริงมะเนี่ย
เล่นเรื่องเดียวกันใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่แต่ไอแต่ไอชอบซีนนี้เพราะมันก็ดูแบบเป็นการเคลียร์ใจ
มันมีเยอะมันมีเยอะมันมีเยอะ
ใช
จริงๆเลยอัน่เนี้ย
แล้วมันก็แบบ
ทำไมมันทัชความรู้สึกเรายังไง
คือแบบอ่ะผมรู้สึกว่าอารมณ์มันหนักฮะแล้วแบบด้วยด้วยความที่มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมันมี background อะไรเยอะมันต้องแบบ
อ๋อ
รู้
ตอนตอนเล่นมันสนุกนะ
เออรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ยากในในการ
อ๋อใช่ใช่
อ่า
จะเล่นแล้วแบบตอนแรกเราเราก็กังวลแต่พอแบบได้ได้ได้เข้ารวมกันสามคนแล้วมันเหมือนแบบ
มันดูเข้าล็อกอ่ะ
มัน เออ
ช่วย
มันดู
มันแบบ
กัน
เข้าล็อก
ใช่มันแบบมัน sync กันมากมันแบบส่งรับกันได้ดีมากจนมันเหมือนแบบทำให้ซีนนี้มันผ่านไปได้ด้วยด้วยง่ายแบบง่ายกว่าที่คิดแล้วกันเออก็เลยรู้สึกว่า
ส่งกันส่งรับเออ อ่าเพราะตอนแรกเรากังวลใช่ไหม
ใช
แต่ว่าเอาจริงๆนะพออยู่กันสามคนนะแล้วพอเล่นนะคือรู้สึกว่ามันแบบมันมันเข้ากันได้ดีอ่ะ
่
อืม
เข้าเข้ากันได้ดีมากเลยนะ
อืมอืม
ใช่มันรู้สึกว่ามันแบบ
แล้วด้วยความที่แบบตัวละครมันดู
มันอะ
มันรักกันมันมีความใส่ใยที่ความรักกันอยู่แต่คือปัญหาทุกอย่างมันก็เลยต้องเคลียร์อย่างงี้
เออ ใช
ใช่ซึ่งจริงๆจริงๆซีนเนี้ยค่ะตอนท้ายโบกับไอซ์คือร้องไห้หนักมาก
่ อืม
อืมใช่
ใช่
แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบเอาถึง part นั้นก็คือตัดชึบไปก่อนใช่
แบบตัดแล้วก็ไปไปซีนไปไป
ก็เป็นหน้าที่แทนที่เป็นหนัก
ไปเดินที่ฮัลโหล ใช่ใช่
แล้วก็ไปนั่งร้องอยู่คนเดียว
ใช่
เป็นเรื่องของเราเลยอ่ะแล้วมานะล่ะเราจะเป็นยังไงบ้างในสอง อี พี สุดท้าย
สอง อี พี สุดท้ายเอ่อโอเคตอนนี้แบบเริ่มแบบเริ่มชักจะไม่ค่อยดีแล้ว
อืมอืม
สำหรับมันอะ
อืม
เออ
มัน
อ่ะ
มันดูเหมือนแบบว่า
ไม่ใช่นิสัยนะ
สองตอนสุดท้ายมาแล้วแบบ
มันจะจบได้ยัง
ไม่น่ารัก
ไม่ใช่
ไงเออ
เลย
ไม่ใช่นิสัยที่ไม่ดีแต่อาการมานะเริ่มไม่ค่อยดีละ
สองอีพีมันจะจบยังไง
ครับคือ
เสียทรงเสียทรง
คือทั้งคือทั้งนิสัยด้วยไม่ดีแล้วก็อาการ
แล้วอาการด้วยเนาะ
อาการก็เริ่มดูดูไม่ค่อยดีแล้ว
แล้วคือมันคือโรคอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะบอกว่าโรคอะไร เพราะฉะนั้นก็คือคืนนี้ต้องไปดูบอกว่า
ไม่แต่จริงๆมันบอกตั้งแต่
อ๋อ
อี พี ที่แล้วแล้วค่ะว่าเป็นเกี่ยวกับเอ่อปลายประสาทที่เคยเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ตอน
ใช่
อ่า
เด็กๆรถคว่ำรถชนอะไรเงี้ยแล้วหัวกระแทกอะไรเงี้ย
ดูดี
ใช่ใช่
ดูดีมันเป็นเรื่องราวที่แบบย้อนแบบกับอดีตแล้วแบบส่งผลถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันสวิตช์คนละขั้วเลยนะระหว่างชินกับมานะเนอะแบบจุด
ใช่ฮะ
เหมือนแตะมือกัน
เริ่มต้นกับตอนท้ายอะไรอย่างเงี้
เหมือนแตะ
ใช่
ยสลับ
มือกัน
แต่มือกัน
กันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เล่นอารมณ์อารมณ์กับคนอื่น
เหมือนอันนี้เขาแบบ
มาเพื่อเป็น partner
เขาแบบดีมาเยอะแล้วไงเบื่อแล้ว
เออ เออเออ
ก็เลยอยากลองบ้าง
แล้วโบอะ
อยากเนาะ เออ แต่บอกว่า
ผิดพลาดไปหมดเลย
ไม่เป็นคนรันรันวงการความผิดพลาดให้กับทุก
เราเรา
เอ
คนในเรื่อง
อ๋อ
อ
ไม่แต่ตอนสุดท้ายเขาจะรับผิดชอบทุกๆชีวิต
เฮ้ย
จริงเห
เอ้ย
อ๋อจริงเหรออีกสอง
รอยังไงอ่ะ
อี พีสุดท้ายเนี่ยนะ
เนี่ย
ยังไงอะ
ยังไงอ่ะ
วันเนี้ยกับ
เป็นไป
ยัง
พรุ่งเนี้
ได้เหรอ
ไงอ่ะ
ยรับผิดชอบ
ยังไง
ไม่เรา
เลย
อะ
เราก็รับผิดชอบยังไงอ่ะ
โอ้ยรอดูเลยค่ะไม่มีเรื่องเพศเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวเลยเป็นการรับผิดชอบ
เออ
โอ
เพราะว่ารัก
้
หุย
เอ้ยใคร้ล่ะจะกับใครล่ะ
โอ
เอาก็ลองรอดูแล้ว
เอ
เอา
อ่ะแต่ต้องบอกเลยว่าปมที่แบบปูมาตั้งแต่เปิดเรื่องเลยก็คือจะมาในสอง
อ
อี พี นี้ก็จะมีการพูดถึงแล้วการคลี่คลายใช่ไหมฮะกรณีของการเสียชีวิตของแพท
เออมันจะกลับมาอีกใช่
อ่ะใช่
อ๋อ
ไหม
วันนี้เลยเพราะว่า
แพทจะกลับมา พวกเราเนี่ยแหละจะต้องโดนสัมภาษณ์
ที่เราอ่ะ
เออ
อ่ะคือคือที่เปิดเรื่องมาก็คือเหมือนเราอ่ะถูก
ไม่ใช่
ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหม
ตำรวจเขาเรียกตำรวจสัมภาษณ์
สอบสวน
ตะวันอ่ะ
สืบสวน
สอบ
สอบสวน
สืบสวนสอบสวน
ปากคำอืมสอบ
สอบปากคำ
เออสอบปากคำคือเรื่องอ่ะมันไม่จบหรอกคือมันเปิดปมมาแล้วแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาพร้อมกันจนตอนเนี้ยที่แบบถึงเวลาที่ต้องลื้อมันขึ้นมาละ
ปากคำ
ใช่ฮะ
เออ
เป็นยังไงบ้างเรื่องราวการเสียชีวิตของแพทมันทำให้เชื่อมโยงกันทั้งสามคนด้วย
ความจริงก็จะเปิดเผย ว่าสามคนนี้รวมหัวกันโอ้ย
คือพวกเราอ่ะไม่ได้เป็นคนฆ่าเนาะ
รวมหัวกันฆ่าเขาน่ะเหรอ จะบ้าหรือเปล่า
พวกพวกเราไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่ว่ามันผิดตรงที่ว่าเราไปปิดบังหลักฐานอะไรเงี้ยใช
รับรู้แต่ไม่พูดอะไรบาง
อ๋
่
อย่างอ่า
อ
เอาเดี๋ยวก่อนเล่นอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่แต่ตอนเนี้ย
ไม่เรามี react ไงเรามี react
ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าโบอ่ะโอเคจำได้ละแต่อันเนี้ยคือยังแบบ
อ๋อ เออเออเออ อันนี้พอเล่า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 มานี่อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา
อ๋อ
ส่วนไอ้นี่กำลังแบบคิดตามอยู่
จำได้หมดเลยแต่ว่าต้อง react ไง react ไง
อ๋อ
ใช่
react ไง react เราต้อง
react
อื
react
react
ม
เออ
มันก็คือต้องทำให้เราต้องพัวพันกับทางสองแม่ลูกอีกมันก็พัวพันกันไม่จบ
ใช่ กับตำรวจด้วย
ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เยแนนนี่ใช่เข้ามาอีก
เออแล้วเนี่ยหลายคนเขาอยากดูจุดจบของสองแม่ลูกอ่ะจะเป็นยังไงบ้างเกริ่นหน่อยเกริ่นหน่อย
อ่ะ
โอ้โหเรื่องนี้
เออ
เพนนีเพนนี
ยังไง
อันนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่นะแล้ว
อันนี้
ใหญ่
ตกตก
อันนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลย
เป็นยังไง
เธอ
ยังไงมันจะ
ยังไงใหญ่
อันนี้
ยังไงอ่ะ
ปั๊บ
พีคอันนี้พีคเลย
ไหนเล่าดิ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไหนลองไหนลองเล่าให้เขาฟังดู
<laughs>
ดีเลยอันนี้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี
เออแล้วแล้วแล้วมันจะจบ
โอ้ยตอนนี้ลุ้นยิ่งกว่าละครอีก
พาลิพาลิโยนแล้ว
ลุ้นยิ่งกว่าละครอีกว่านักแสดงเขาจะพูดอะไรยังไงทางไหนเรื่องราวในละครกับชีวิต
เอาจริงคนดูอยากรู้จุดจบของสองแม่ลูก
ใช่
จริง
คู่นี้นะ
เนี่ยตีตีกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วสรุปว่ายังไงพอพอแบบแล้วมันจะดีกันไหม
เออ
ไหนเล่าสิ
มันมีโอกาสไหมมีโอกาสมีมีโอกาส
เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไม่แล้วมันดีกันไม่ได้นะเพราะว่าคนดูจะไม่สะใจ
ดีกันไหม เออหรือว่าหรือว่าแบบจะแตกหักกันไปเลยหรือจะฆ่า
เออ
เออ
กันแคงแกงกัน
หักยังไงดีให้มันสะใจดี
อืม
ให้พูดได้ยัง
<laughs>
บิ้วทำไมก่อน
เออ
คือถามว่าเขาเขาเขาจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะ คือเขาจะไม่ได้เกลียดตะวันมากขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแหละ
อ่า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 
แต่แต่เขาก็จะได้รู้ความจริงแล้วว่า
เกิดอะไรขึ้น
ลูกเขาไปไหน แล้วคนที่แบบ
เฮ้ย
เชื่อมโยง
แย่ที่สุดในชีวิตของคุณพนิดากับเพนนีเนี่ยคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
จริงเหรอ
ใช่ มีมีคนที่แย่มากๆ แล้วก็ทำให้แพทเนี่ยต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายไม่อยากไม่อยากจะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะหนูพูดได้ปะคะ
อ๋อ
อุ้ย
ไม่
เขาต่อต่ออืม
มันมันพูดหมดแล้ว
ได้ได้มันแค่เป็น
มันพูดมันพูดมาหมดแล้วแต่พูดถึงมันก็มีความพีคเยอะแหละกับจุดจ่
ใช
คือ
บของในส่วนประเด็นนั้น
คือมันจะพลิกไปเลยคือคนน่ะเขาไม่สงสัยสามคนนี้หรอกแต่แค่ว่าอยากจะรู้ว่าไอ้ที่ทำให้แพทต้องตายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
เออ
ใช่ มันมันหนักก
โอเครู้ละ
เออ
ว่าที่ได้เห็นในช่วง part แรกๆที่ทุกคนได้เห็นนะคะ มันหนักกว่า
อ่
อ่าใช่ใช่ใช่
นั้นเยอะ หนักกว่านั้นเยอะ
า
อ๋
แสดงว่าวันนี้ก็
คือ
อ
จะมามามาเฉลยแล้ว
ใช่
คือ
รู้แล้ว
เพราะใน
ในสิ่งที่สอง
รู้แล้วรู้แล้ว
เพราะใน
แม่ลูกจะได้รับก็คือสิ่งความจริงที่เขาจะต้องรับ
รู้แล้ว
ความจริงใช่ค่ะ
รู้แล้วเขาจะต้องแบบรับมันไม่ได้อ่ะ
โห หนักมาก ตัวแพทเนี่ยน่าน่าสงสารที่สุดในเรื่องแล้ว
จริงจริงครับ
อืม
อืม
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วพอพอก็น่าสงสารนะ
พ่อน่าสงสาร แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณพอเองอะเป็นคนที่ถ้าถ้าพูดถึงใน part ของภรรยาเนาะคุณพอเขาจะ แบบ ต้องสะอาดเท่านั้นคุณถึงจะขึ้นเตียงได้ ต้อง
อืม
ต้องสะอาดสะอาด
โน่นนี่นั่น คือแบบอาบคุณออกมาจากข้างนอกอย่างเงี้ยคุณต้องอาบน้ำก่อนแล้วค่อย
ครับ
อืม
มาขึ้นเตียงมาใกล้มาใกล้ฉันอะไรเงี้ย
มีข้อมีข้อกำหนด อ่า
อ่า
เออ
หรือว่า
อ่า
เป็นคนที่แบบค่อนข้าง strict ตอนพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแต่คืนนี้นอนดึกไม่ได้นะก็จะไม่ได้เจอกันแล้วปิด
อ่าอ่าเป็นคนสตริกกับชีวิต
เป๊ะมาก
แล้วก็จะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ระเบียบจัด
ก็จะปิดตาใส่หูก็คือแบบไม่รู้เลยว่าเมียเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้
อ่า
ภรรยาต้องไปหาเพื่อน
มาหา
คนนี้ใช่
เพื่อนเออซึ่งเป็นความรู้สึกที่เรามีกันอยู่แล้วแหละตั้งแต่แรก
คือก็
ใช่ครับ
เพื่อน
อืม
ไม่หาเพื่อน
ทำไมอะเพื่อน
ไปหาเพื่อนคนนี้
หา
ฮะ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน
เป็นไงเพื่อน
เศร้าอ่ะ
ไม่
มันมันเหมือนเนาะ
เศร้า
ปกติก็
เรานี่
ไปก็ไปหาเพื่อนได้
ไม่ได้ หาเพื่อนแบบนี้ไม่ได้เพื่อนแบบนี้ไม่ดี
ไม่มัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันคือชีวิตจริงหมายถึงว่าถ้าเปรียบถึงชีวิตจริงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี ช่วยด้วยไอ้ ช่วยด้วย
ถ้ามันขาดความอบอุ่นหรือขาดความรักไปมันเห็นอยู่หลายเรื่อง
อ่ะอ่ะต้องอย่างที่
ไม่ก็
มันคือในชีวิตจริงมันมีอ่ะว่าแบบ
ก็นี่อย่างพี่ไอ้เงี้ย
เขาก็ต้องหันไปหาอะไรที่อยู่ใกล้ตัว
อะไรอะไรคุณจะโยน
ทำไมไอไอ
ที่แบบ
อะไรมาหา
เออเข้าใจ
ทำไมไอทำไม
ผมคุณจะโยนอะไรมาหา
เขา
ไอทำไม
เพราะว่าพี่ไอ้เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาเพื่อน
ผม
อ๋อ
เมียเมียก็จะไปหาเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีผมไม่มีอะไรแบบนั้นเลย
อ๋อไม่มี
โบอาจอาโบอาจจะใช้คำไม่ถูก
เออ
แต่ว่า
อ่าอ่า
ไปหาเพื่อน
เขาเขาเป็นคนที่ณ moment นั้นนะเขาอยู่ใกล้เราที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ support
อ่ะอ่ะเป็นที่พึ่งเราได้มากที่สุด
ใช่ support ใจเราได้มากที่สุดก็เลยนั่นแหละค่ะเกิด
อื ม
อ่า
เหตุการณ์นั้นขึ้นมาเหมือน เราก็สบายใจที่จะอยู่กับคนนี้อะไรเงี้ยอื
อ่านะฮะซึ่งมันก็เป็นเป็นมีเหตุมีผลในเรื่องราวที่เอาจริงๆละครเนี่ย
ม
มันความสัมพันธ์เนาะ
พอดูแล้วมันก็เหมือนกับย้อนได้เห็นตัวเองด้วยเห็นของจริงด้วยมันมีอยู่จริงแล้วเป็นยังไง
แต่เขาดีมากเลยนะ ใช่ใช่ มันมีอยู่จริงค่ะ เพราะว่าใน Twitter ในอะไรเงี้ยคนก็ พิมพ์มาเหมือนกับว่าฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนฉันเป็นอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยในข่าวมันเยอะแยะเออ
แต่บางคนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่มีจริงหรอกคนแบบเนี้ย
อื
มี
มมันมี
การันตีว่ามีใช่
มี
โลก
ใช
ไหม
มนุษย์มีอยู่จริง
่
มันก็มีความหลากมันมีความหลากหลายแหละ
อะไรอย่างนี้แต่ทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยมันมีผลตามมาหมดใช่ไหม
อ่า
ใช่
ล่ะ
อ่าแน่นอน
ค่ะมีแน่นอน
เออ
ทีเนี้ยบทสรุปมันก็จะเกิดขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ
เออ
นี
ฉับ
่
ซึ่งมันก็จะเป็นแค่ตัวอย่างอย่างหนึ่งให้แล้วว่าแบบคนที่เขาเดินเส้นทางแบบนี้เขาเลือกแบบนี้เขาต้องเจอกับอะไร
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ชีวิตจริงคนเรามันเจอได้เยอะกว่านี้หมดจุดจบที่แบบอาจจะแบบดีหรือไม่ดีหรือจะหนักกว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ค่ะ
ใช่
มันก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
ลูกลูกถามถึงลูกเลยได้ไหมฮะน่ารักมากลูกเรา
ใช่ น่ารักตั้งแต่แบบ
ลูกเรา
วัยเด็ก
รูปเรา
ลูกใครลูกใครลูกใครกันแน่
แล้วใคร
ลูกใครเอ้ยลูก
เฉลยไปแล้ว
ลูกใคร
ใครอุ้ย
เฉลยไปแล้วนี่
เฉลยไปแล้วลูกคนนี้
เฉลยไปแล้วลูกใคร
เอออันนี้ไอ
เฉลยไปแล้ว
เออแล้วอ่ะ
เฉลยไปแล้ว
แกงไอ
ไม่สองคนนี้เขาทำงานไงของเราแบบมีช่วงแก็บว่างกลางคืนเลยก็จะได้ดู
เออนี่ยิ้มอย่างเดียวเลย รู้ยังเฉลยแล้วรู้ยัง
อ๋อ
ดูแล้วดูแล้วครับดูแล้ว
เฉลยแล้วเป็นลูกของเราลูกของมานะกับตะว
แต่เงียบนะเมื่อกี้เงียบเงียบ
เงียบนะเงียบอยู่เงียบ
เงียับคู่
น
อยู่
เลย
เออแล้วจะเป็นยังไงอ่ะแบบพอมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วอย่างเงี้ยเออ
เออก็คือเส้นเส้นเส้นความรักอะมันต้องเลือกที่จะอยู่
ไม่ว่ายังไงผมก็จะรักลูกเออรักลูกคนนี้แล้วก็รักตะวันตลอดไปนี่เป็นไง
หัวปักหัวปลำ เอ
ใช่
อันนี้ในส่วนของชิน
อ
คือคนน่ะ
ใช่ไหม
มาเวเซฟซะแล้วอ่ะชินอ่ะ
เขาบอกว่า เป็นแฟนกับ
เออ
ใช่เออ
เอ่อเทศใช่ไหมแฟนกับเทศ
อ่า
เออชื่ออะไรนะแพท
แพท
แพท
แฟนกับแพทแต่แต่งงานกับพอ
อ่าเป็นเมียพอ
เออ
มีลูกกับเจมส์
แปดครับ
อ่า
แล้วสุดท้ายเขาบอกแต่งงาน
เออ กับ
แต่งงาน
กับ
ชิน
กับชิน
จด
ชิน
แต่จริงๆเอ่อตะวันกับชินไม่แต่งงานกันแค่จดทะเบียนสมรสเพื่อที่จะทำการย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเฉย
ทะเบียน
อ่
ใช่
จดทะเบียนสมรสเพื่อที่
อ่า
แต่คนน่ะเขาดูแบบตรงนี้แล้วเขาไม่เข้าใจเขาย้อนดูนะคะเขากลับไปย้อนดูกัน
จะ
ตะวัน
เยอะมาก
ไล่เรื่องใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
อยากเป็นตะวัน
ใช่ใช่
เพราะว่า detail มันเยอะนะ
อย่าอย่าเป็นเลยค่ะพี่ชีวิตลำบาก
อยากเป็นตะวัน อ่ะเหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
วุ่นวายมาก
ลำบาก
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนครับว่ากรรมที่มันมีอยู่จริงแบบ
เออ
ใช
ไม่ว่าการกระทำอะไรที่ที่ทำลงไปเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหมดเลย
่ อืมเขา
ไม่เอาจริงอย่างชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่มันเจอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องตัดสินใจจากณ moment ตรงนั้นน่ะเพราะมันเจอกับเหตุการณ์ใช่ไหมเพื่ออนาคตอย่างนี้ถูกปะ
อืม คือการที่เขาไม่บอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของมานะเขารู้สึกว่าถ้าเขากลับไปหามานะอีกอะมันจะยิ่งผิดเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาเจอกันเพราะว่ามันคือการต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เคยทำไว้เมื่อ
เออ ไว้ร่วมกันอืมครั้งก่อน
ก่อนมานี้อะไรเงี้ยใช่
อุ้ยแต่พี่แบบ
เอาจริงโบพอเล่นเป็นอืม
ถ้ามาดูมาดูมาดูจนถึงตอนเนี้ยตอนที่แบบตัวละครมาถึงในตอนทำงานปัญหามากมายแล้วย้อนกลับไปตอนจุดเริ่มต้นอ่ะตอนจุดเริ่มต้นมันดูแบบดูอุ่นดูแบบดูดูแฮปดูแบบ
เออ
อยู่แล้ว
ดูน่ารักนะดูน่ารักใส
เออดูดูดู
อยู่
ดู
ที่สุดแล้วอ่ะในชีวิตของทั้งสามคนอ่ะคือตอนเริ่มต้นตอนวัยเด็กอะเนาะคือแบบคือแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
แล้ว มันคือเด็กอะ มันคือเด็กคือสังคมอะเนาะ
ใช่
มันคือแบบ
มันคือความสนุกอะ
เริ่มจากความใสๆความบริสุทธิ์ตั้งแต่เด็กจนมาเรื่อยๆแล้วคนเรามันโดนอะไรหล่อหลอมมาบ้างใช่ไหม
เออแต่ก็
สังคมรอบตัวสังคม
ดีเหมือนกันนะ
เออ
มอมเมาเยาวชนมอมแมมค่ะ
เออสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมม
ไม่แต่คือเส้นทางความรักของเราก็ จะน่าจะลงตัวกันอาจจะต้องมีอุปสรรคหรือไงไหมจะลงตัว
มันอาจจะไม่ใช่ความมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่เป็นแบบสามีภรรยาหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรแล้วมันเป็นแบบความรักที่
happy ending ไหม
บริสุทธิ์มากๆสุดท้ายอะค่ะในตอนจบ
อืม
อืม
อื
เป็นความผูกพันเป็นความผูกพัน
ม
ใช่เป็นความผูกพัน
เพราะว่าสัตว์โลกทุกอย่างก็ย่อมมีกรรมเป็นของตัวเอง
ต้องรอ อื
ใช่ สา
อืม
จะรับผลกรรม
ธุ
ม
กันทุกคนเลยปะเนี่ย
อ่ะ
โดน
ไม่แต่
ก็ทุกคนก็ต้องมีจุดจบ
หมด
ทั้งหมดใช่ไหม
ของตัวเองอะเนาะ
ใช่โดน
อากิโบเอาตั้งแต่
ใช่
หมดแน่นอน
เล่นมาเรื่องเนี้ยพอเป็นตัวละครตัวนี้แล้วเนี่ยยิ่งใกล้จะจบแล้วเรารู้สึกยังไงกับตัวเองต้องสงสารหรือว่าเกลียดหรือว่าอะไรบ้างเอาความรู้สึกจริงๆของของเราที่เราได้มาสัมผัสกับตัวเนี้ยเออ
ของตะวันตัวละครตะวัน
คือด้วยความที่เราเล่นเองด้วยแล้วก็บทที่เราอ่านอะไรๆมันค่อนข้างละเอียดมากๆด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวตะวันเองเนี่ยก็
อ่า
จริงๆในทุกๆเวที่เขาทำอ่ะ
พี่นัทพี่นัทชื่ออะไร
มันมีเหตุผลและมีที่มาที่ไปหมดไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นจากความแบบ
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม แล้วคือกับเจมส์ก็ยัง support เจมส์อยู่ใช่ไหม
สับเพร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะตั้งใจนะ
เนี่ยเกิดจากความสนุกมีแต่ความที่เขาคิดมา
อืม
แต่คือแบบเขาไม่ได้คบ
แล้วกลั่นกรองมาแล้ว
ใช่
กันแล้วใช่ไหม
ต่อให้จะเป็นการที่พลาดไปอยู่กับมันอะแล้วมีลูกด้วยกัน
อืม
นารินใช่ไหม
สุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจในครั้งครั้งนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอมันผิดพลาดเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะแก้ไข ทำให้มันถูกต้อง แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย เพราะมันมีเป็นตัวเป็นตนมาแล้วเนาะ คลอดออกมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ เขาก็พยายามรับผิดชอบในทุกส่วน แต่สุดท้ายมันก็ ทำเท่าที่ได้ใช่
พังเออมันก็แบบมันก็มันก็ไม่ได้สมอย่างที่อยากจะได้หมดทุกอย่างหรอก
มันมันคือชีวิตจริงอะค่ะ มันไม่มีอะไรที่สมหวัง
ใช่ชีวิตคน
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่า แล้วมานะล่ะครับ
ครับ
เจมส์เล่นแล้วสงสารเขาไหม
สงสงสารเขาเหรอครับ
สงสารตัวมานะ
อ๋อสงสารตัวมานะเหรอ
เออ
ก็
ใช่
ก็ก็สงสารครับสงสารคือคือ
ทำไมอ่ะ
คือคือผมว่าเออ จริงๆมันคือถ้าเกิดว่าตอนตอนเล่นอ่ะสำหรับตัวละครมานะมันไม่ได้รู้สึกสงสารตัวเองขนาดนั้นครับเพราะว่าคือมันมันจะมีจังหวะบ้างที่แบบสงสารที่แบบ
อ่าอ่า
อย่างตอนที่ไปรับเงินแรกๆแล้วแบบกลับมาร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมชีวิตต้องแบบหนักหนาขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เออต้องมา ทำเข้าเวอย่างนี้
พอพอพอสักพักหนึ่งอะผมว่าไอ้ตัวมานะเองอะ มันก็พยายามจะโฟกัสไปถึงแบบ เอ่อเป้าหมายที่มันตั้งใจไว้ในแบบในในณในณปัจจุบันเรื่อยๆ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 อะไรเงี้ย
อ่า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  สูงขึ้นไปเรื่อยๆเออมันก็มีเวที่ต้อง
ใช่ มันก็มีเป้าหมายที่ต้องฝึกฝ่าฟันของมัน
เออเพื่อได้สิ่งที่อยากจะต้องการมาอะไรอย่าง
อืม
ใช่
นี้อ่ะแล้วของชินล่ะครับเป็นไงไอซ์เล่นเป็นชินแล้วรู้สึกไงดี ดีเลย
ก็รู้สึกยังไงอะฮะก็คือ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 ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราแบบรู้สึกสงสารหรืออะไรกับเขาไหมเพราะว่าเราเราเรารู้สึกว่าเราเราเข้าใจเขาไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนรู้สึกว่า
<laughs> อืมอืมอืม
ทุกๆอย่างที่เขาทำมัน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 มีเหตุผลจริงๆที่ที่เรารู้สึกว่าเออแบบ
เข้าใจเหตุผลของเขา
ใช่เขาแค่เป็นคนที่ เป็นคนที่รักไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรครับรักรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนใช้ใช้ใจนำในการใช้ชีวิตมากๆมันก็เลยเหมือน
อ่า
ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อคนอื่นได้ตลอดเวลาเพื่อตะวันได้ตลอดเวลาโดยไม่ได้
นึกถึงตัวเอง
สนใจว่าตัวเองจะต้องโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ พอเข้าใจไปแล้วมันก็เลย หลังหลังจากนั้นมันมันเป็นแค่บทเรียนอย่างเดียวมันกับกับชีวิตชีวิตของผมของไอซ์อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออการทำแบบนี้มันจะมันจะส่งผลยังไงหรือว่า
อ่าอ่าอ่า เออไปให้สุดทางนี้โดยที่ไม่นึกถึงตัวเอง
เออ การที่เราเป็นคนแบบใช้ใจนำมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันอาจจะ
อ่า
เออเอฟเฟกต์คนรอบข้างได้บ้างแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ใช้ชีวิตง่ายง่ายขึ้นได้ด้วยเหมือนกันเพราะคนอื่นก็จะแบบเข้าใจเราเสมอว่าเรารู้สึกยังไงก็จะอาจจะไม่เหมือนมานะที่แบบใช้ใช้สมองเยอะบางบางทีก็
อ๋อ
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
อ่าไม่รู้ความคิดที่แท้จริงเออเออ
กับกับชินมันคือแบบทุกๆอย่างมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วมันอยู่ข้างหน้าหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม expression ออกมาหมดเลย
เออ
โอ
เออเป็น้ไงเป็นไงเป็นไง
ยดีมาก
แล้วนี้เอาจริงสองตอนสุดท้ายเนี้ยสามคนนี้จะต้องแบบหลังจากที่เคลียร์ใจกันแล้วจะต้องมีทะเลาะกันอีกไหม
คุณดีมาก
ไอ
โอ้ย
้
เนี่ยมันเนี่ยมันมีเหตุการณ์ใหญ่
อยากรู้ไงอยากรู้ไง
มันมีเหตุการณ์ใหญ่อีกเหรอมัน
เหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์
มันเคลียร์ใจไป
ต้องมีเหตุการณ์ใหญ่
หนึ่งไง
แล้วไง
ของคนสามคนอีกเหรอ
แล้วเนี่ยผม
อุ้ยคุณสองตอนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเรื่องที่ผ่านมาแบบมันมีเรื่องราวเยอะแยะใช่ไหม
อ่ะมันต้องฝ่าฟันปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแพทแล้วแล้วมันต้อง
สองตอนสุดท้ายมันก็ต้องเยอะ ไม่มันเยอะแยะแต่ว่า
เบาอีกเหรอ
คือแบบ
หมายถึงว่าคือมันเรื่องใหญ่ไม่ได้เยอะแยะหมายถึงว่ามันเรื่องใหญ่
อ๋อ
ใหญ่เลยใหญ่เลย
แต่ว่าคืนเนี้ยคืนเนี้ยคือใหญ่เลย
เออ
ใช่คือเหมือนตอนนี้มันแบบมันแบบมันมัน
คืนนี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
กำลังจะกลับมาเป็นแบบดีๆแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้
อ่ะมันเหมือนจะดีแล้ว
พรุ่งนี้
มันมันมันเหมือนมันกำลังจะกลับมาดีแล้วแต่ว่าแบบทุกๆอย่างที่เราเคยทำในอดีตมันก็ย้อนกลับมาเหมือนกันอะไร
วันนี้วันนี้เคลียร์เรื่องคดีเอง
อ๋
เงี้ยมันก็เลยแบบ
คนเรามักเป็นอย่างนี้เพราะว่าแบบพอเรากำลังใช้ชีวิตอะไรดีๆอยู่เนี่ย
อ
บางทีไอ้เรื่องครั้งก่อนเก่าๆก็ย้อนกลับมาสร้างเรื่อ่งให้เราอีก
ใช
ขนลุก
อย่างเงี้
ใช่
ใช่
ยเออมันเป็นเรื่อง
ขนลุก
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ปกติ เออแบบกำลังดีอยู่แล้วเชียวชีวิตหลายคนจะพูดกำลังใช้ชีวิตดีๆอยู่แล้วเชียวอะไรมาเนี่ยตามมา
เป็นอย่างนั้น
มันมัน
มาประจนมา
หลายอย่าง
ต้อง
ประจน
เออ
ตามมาสนอง
กับเรากับเรากับเราคุณ
นาลิน
นาริน
ครับคุณนารินครับ
อืม
เออจะเป็นยังไงฮะ
เป็นไงฮะจะ support กันต่อไปไงบ้างอันนี้ความสัมพันธ์ก็
ถึงจบเลย
โอ
สัมพั
<laughs>
้
นธ์ก็ดีสัมพันธ์น่ารักอยู่นะ
ถึงจบถึงจบ
support support support
คือเขาก็เป็นเป็นผู้ให้ที่ดีมากๆครับสำหรับ
เออ เออ
เออ
คุณนาริน
เออเออเออ
แต่ว่ามันก็มันก็จบไปแหละหมายถึงว่าคือมัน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 ไม่ได้มีอะไรที่แบบมากมายไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือพอมาถึงแล้วเราก็ต่างคนต่างพึงพอใจซึ่งกันและกัน
ในจุดนั้นแล้วไอ้
ตอนตอนจบก็มา support เรานะ
เห็นไหมตัวตัวละครแต่ละตัวมันมีแบบมีมุมของตัวเองเยอะดีอ่ะเรื่องเนี้ยเออ
ทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
เขามีเทคนิคในการใช้ชีวิตหลอกล่อนี่นั่นนู่นเพื่อถึงเป้าหมายไง
ใช่
ใช่
เออเอาตกลง
หลายคนนี่เขาชมนะคุณแฮปปี้บอกว่าทุกคนแสดงได้ดีเข้าถึงบทจนอินมากนะฮ
ว่า
โอ้ขอบคุณ
ะ
เออ
ครับ
พี่ถามหน่อยในบรรดาสามคนนี้สุดท้ายใครร้ายสุด
ใครร้ายสุด
ในการใช้ชีวิต
อืม
อืม
ในสามคนหรือว่าในละครเรื่องนี้ค่ะ
สาม สามคนในละครสามคนเนี้ยสามตัวละครเนี้ย
ของผมมันแค่
คุณพอล
ของผมมันแค่ผิดพลาด
สามคนด้วย
สามคนนี้ไปโยนให้คนอื่นเขาเฉยเลย
คุณพอ คุณพออะไรสุด
เออไปโยนเขาเฉยเลย
เออ
แต่ถ้าในเรื่องนี้ร้ายสุดคือพ่อแพท
เออ อ๋อ
เออที่จะ
เพราะฮะ
พ่อแพท
พ่อของแพทอะ
พ่อของ
ฮะ
โอ้
แพท
พ่อของ
สองตอน
ย
เพนนีอะ
สุดท้ายสองตอนสุดท้าย
พ่อแพทพ่อเพนนี
โอ้
พ่อแพท
จะได้รู้ความจริงว่าร้ายยังไง
โอ้โห
เออ
สุดๆคุณนา
พีดิดี้
มันคือคืนนี้แหละ
พีดีดี
หมายถึงว่าที่
พูดทำไม พูดทำไมอ่ะ
แล้วหนังมันตียังแป๊ะเลยอะ
เออ เขาไม่เจ็บนะมือเราอะเจ็บตีหนังอะ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
แอบแร
เออจริงเหมือนเลย
เหมือนเลย
่
เหมือนเอาชีวิตมาเขียนเลย
เออ ใช่ไหมมันมีอยู่จริงอะไรอย่างงี้
มีอยู่จริงค่ะมีอยู่จริง
มันมีอยู่จริงชีวิต
เออ ชีวิตอ่ะเทียบเราสามคนเราสามคนเนี่ยให้มองอะในการใช้ชีวิตของตัวละครสามตัวนี้คิดว่าใครร้ายสุด
โอ้ย
ผมแค่เด็กผมมันแค่เด็กคน
หนูว่า
เด็กเหรอ
มานะร้ายสุดหัวมันวางแผนแบบ
ฮะ
อ๋อ
ส่วนผมมันแค่เด็กไงผมรู้เท่า
อืม
ไป
ตรง
ไม่ถึง
เรื่อยๆ
โป้ง
การ
ตามตามหน้างานเลย
โป้งเลย
เออผม
ตรงๆลุยๆ
ผมแบบพลาดตอนเด็กตอนโตผมก็คิดได้แล้ว
อ๋
เออ
เอออันนี้คือข้อผิดพลาดตอนเด็กโตมาก็รู้ว่าเวที่ถูกต้องคืออะไรแต่อันเนี้ย
อ เพราะตอนเด็กดูใจร้อนดูอะไรอย่างงี้
แล้วเราล่ะตะวันไม่ร้ายเหรอ
ใช่อันนี้คือข้อผิดพลาดตลอดเวลาเลยค่ะ
ผิดพลาดในชีวิตตลอดเวลา
เออผิดพลาดเรื่องอะไรก็ผิด
ไม่มีบทเรียนในชีวิตเลย
แบบ
อืม
ตะวันควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์
เออทำอะไรก็แบบโอ้โหเลือกผิดหมด
บริจาคโลงศพบ้างหรือว่าแบบโรงพยาบาลสงฆ์อะไรเงี้ยแบบ
เออ
ต้องเข้าตะวัน
สขอดอซะหน่อย
เออ
เออแล้วเขาสรุปว่ามานะร้ายสุด
เออ
คือถ้าเกิดในเป็นตอนที่ผมแบบว่าเล่นอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเท่าที่ผมเป็นมานะก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้
เออ
อืมอืม
ยเพราะว่ามันก็มันก็โดนมาเยอะอะ
อืม
ใช่
แล้วพอจุดที่มันแบบต้องการที่จะสู้กลับเพื่อตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออเออเออ
มันก็แบบเฮ้ยทำไมอะก็ฉัน
อันนี้เขารู้จักรักตัวเองแล้วนะสู้เพื่อตัว
เฮ้ย
อืมได้
เองนะ เออ
อาจจะ
เป็นครั้งแรก
สู้ผิดทางนิดหน่อย
อ่า
สู้ผิดทาง มาเขาเรียกว่าจากคนดีกลายเป็นสู้เพื่อตัวเองแล้วผิดทางเลย
ใช่ถ้าถ้าคนทุกคนได้ดูแบบทุกตอนจริงๆจะเห็นว่ามานะหัวมันวางแผนตลอดเวลาเลย
อืม
เออ
ว่าฉันจะต้องแบบนี้ถึงจะไปอย่างนี้ได้ถ้าเธอเป็นอย่างนี้ได้ฉันจะแก้แค้นด้วยการซื้อบริษัทเธอไปเลยให้แบบเธอนี่อย่างเงี้ยแบบใหญ่ไปเลย
เออ แล้วก็วางแผนให้เพื่อนด้วยเออ
ใช่แล้วพอตัวเองป่วยปั๊บอย่าไปบอกใครนะอย่างเงี้ยแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เธอน่ะมันร้าย
เหรออีกละ
เออทำไมทำหน้างงอ่ะ
แต่อาการ
ไม่งงไม่
ไม่แต่อาการ
แกล้ง
งง
ป่วยแต่อาการป่วยไม่ได้ถึงขั้นแบบ
แกล้ง
จุดจบใดๆยังไงหรอ
โอ้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่เนาะเออ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงวันอังคารนี่แหละ
วันอังคารจะจบแน่จบเลย
จบแน่จบแน่วัน
เออจบแน่
ไม่ถึงวันอังคารนี่หรอก
อังคาร
เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
อ่าเดี๋ยวต้องรอติดตามนะฮะความ
เออ เอาจริง
มีจุดพลิกจุด
อัน
เสีย
ผัน
อันนี้อันนี้คืออะไรวะ
อยากรู้ว่าคนดูจะมี feel ยังไงให้แต่ละคนพูดถึงแบบเดา feel เดี๋ยวว่า
เออคิดว่าอีกสอง
ฟิวขาด
สองอี พีสุดท้ายอ่ะ
อี พี สุดท้ายความรู้สึกของคน
ต้องลุ้นต้องลุ้น
ความรู้สึกของคนดูอ่ะอ่ะไอ้ก่อนเลยเออ
ดูที่ตามลุ้นเรามา ยี่สิบสอง อี พี เนี่ยจะต้องยังไง
ต้องลุ้นต้องลุ้นอ่า
ไอ้ก่อนเลยเขารู้สึกยังไงคิดว่า
ไม่ถึงหรอกวันอังคารเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ฟิวขาดแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย
บอกนะว่าคืนนี้จะ ถล่มทลายอะไรอีกอ่ะ
จะอะไร อ๋อ
ยังไงดีอะ ผมคือคือคือผมรู้สึกว่าแบบคนที่คิดคิดว่ามันจะจบยังไงแบบคิดว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยผมว่าช็อกแน่นอนทุกคน
อ่ะ
อืม
จริงเหร
เออ
ไม่
อ
ไม่น่าไม่น่า ไม่น่าคิดกันถึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนจังหวะแรกๆเราก็รู้สึก นิดๆเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมันจะมาทางนี้เลยเหรอตอนตอนที่เราได้รู้บทครั้งแรกอะไรเงี้ย
อ่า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 
คาดไม่ถึงเหมือนกัน
คาดคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับผมก็
แต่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 คนดูจะเข้าใจได้
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
โอเคเข้าใจได้นะ
เข้าเข้าเข้าใจแน่นอน
มีเหตุมีผล
คือเอาเป็นว่าคือตัวผมรู้สึกว่าตัวผมก็เข้าใจทั้งหมดทั้งแบบทั้งแบบสามตัวละครเลยก็รู้สึกว่าคนดูน่าจะเข้าใจ
อ่า อ่า
อ่าอ่ะ
ครับ
ในส่วนของโบล่ะฮะคิดว่าอีกสองตอนสุดท้าย feel คนดูจะต้องยังไง
ฟิลคิดว่าคนดูจะ feel เป็นยังไงบ้าง
โห
ลุ้นลุ้น
โบบอกเลยว่าคำว่าน้อยอ่ะ
อะไรนะ
ต้องมีใน Twitter
น้อย
น้อยอ่ะ
น้อย
อย่างเงี้ย
อ๋อภาษาเกาหลี
น้อยอ่ะ ภาษาเกาหลี
ภาษาไทย
ภาษาไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห อยู่ไทยบ้างดีเราอ่ะ น้อยอ่ะ
บินเก่งเป็นนกเลย
นายา
น้อยอ่ะน้อยอ่ะต้องมีความ
น้อยอ่ะ
feel เนี้ยต้องมา
ต้องมีแบบพอคนนี้ก็อุ๊ย อันนี้ก็เอาแบบโอ๊ยน้อยอ่
เอา
เนี่ย
ะ นี่ก็โอ๊ย
โอ้ยเออสามอหมดเลย
พูดอะไรมากไม่ได้
ฉันว่าคนดูต้องยังไงดีวะจิกตัวเองแล้วแหละเรายังไงดีวะ
มันไม่ถึงกับจิกอะมันแบบ
เออ เฮ้ยอะไรวะไม่ได้ดั่งใจอย่างงี้ปะ
คือถ้าถ้าเป็นเพื่อนถ้าเป็นนั่งดูกับเพื่อนคงแบบ เชี่ย
เออ
เฮ้ย
จริงเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบอย่างนี้เลยอะเป็นอย่างนี้
อ่า
เฮ้ยจริงเห
เลย
อ่าอ่าอ่า
รอวะอย่างงี้เหรอจะเอาอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบ แบบ
เอาเอาพี่เจมส์เอาพี่
เฮ้ย อย่างนี้เลย
อันนี้
เจมส์
อะ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยเดี๋ยวคืน
อ่า
ใช่ส่งไปให้เจมส์
นี้อีกสองตอนได้ดูอ่ะเจมส์เจมส์
อ่ะ
อ่ะเจมส์
เจมส์
เจมส์ยังไงเจมส์
ต่อบ้างเออ
feel คนดูจะเป็นยังไง
ไม่ต้องคาดเดาแล้วครับ
น้อย
เออ
เพราะว่าที่ผ่านมาพวกคุณก็คาดเดากันผิดหมดเลย
เออ
อีกสอง อี พี สุดท้ายก็จะ
ชอบมาก
คาดเดาไม่ถึงอีกเหรอคาดไม่ถึงเหรอ
ชอบชอบมาก
ผมบอกเลยที่คุณคาดเดากันไปว่าจะจบยังไงอะไรเงี้ย
ต้องดูต้องดู
เออ
ก็ผิดเหมือนเดิม
เออ
เฮ้
รอชมฮะรอชม
ปิดจบได้ดี
เอ้ชอบ
โอ้ทำให้
ตอนนี้ต้อง
ชอบ
อยากรู้เลยนะ
ตอนนี้เขย่าเลยนะว่าใครจะไปทางไหนโยงกันใหญ่นะอย่างเงี้ย่นะ
ใช
เออเออเขย่ากันหมดเลยความ
ต้องดูต้องดู
อ่ะ
สัมพันธ์
ต้องรอลุ้นกันนะฮะกับโลกหมุนรอบเธออีกสอง อี พี สุดท้ายเชื่อเลยว่าเข้มข้นแน่นอนอีกหลายปมให้ได้ติดตามกันนะฮะ
โอ้เยอะครับ เยอะมาก
เออรับรองว่าอย่างที่เขาบอกแล้วว่ามันคาดเดากันไม่ถูกหรอกที่คุณคิดไว้คิดว่าแบบจะจบแบบนี้มันต้องอย่างนี้แน่เลยคนนี้ต้องอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ อย่าคาดเดาและก็อย่าคาดหวังค่ะ
อ่า
ฮะ
อืม
อย่าคาดเดาและอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นไป่
ใช
เป็น
เอา
ตามสิ่ง
ไปตามเป็นไป
จริงมันคือ
ที่อยาก
ตามนั้นโอเค
แบบพื้นฐานชีวิตคนเรามันเกิดอะไรได้หมดเออนะฮะ
ให้เป็นไงบางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นชีวิตจริง
based on เลยจากชีวิตคนมีเยอะแยะนะฮะ
มันจัดเลยบอกเลย
สุด
เออ
ไม่ถึงหรอกวันอังคารอ่ะ
เอา
ๆ ถึงถึงถึงวันอังคารแน่แต่ไม่ถึงวันพุธละ
อ๋อ อยากดูเขาจะพูดอะไรเยอะไม่ได้แต่อยากให้ติดตามกันนะครับโลกหมุนรอบเธอจันทร์อังคารนี้นะฮะ
ต้องดูคืนนี้แหละคืนนี้น่าจะเข้มข้นมากๆ
เออ
คืนนี้คืนพรุ่งนี้นะ
อีกสองตอนนะฮะอ่ะ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามคน
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
เลยนะคร
ับขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ับ
ับ
ครับ
เอาละฮะวันนี้ก็หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีครับ
ับ
ไม่ถึงวันอังคารเพราะว่า
คืออะไรไม่ถึง
เพราะว่าจบแล้ว
ตายตายหาก่อน
ไปก่อน
เพราะว่า